ในฐานะของเราเองเราอยากจะมีอะไรอยากทอยังไงบ้างคือจริงๆแล้วนะคะแกรู้สึกว่าที่น่าเป็นห่วงและน่าเห็นใจที่สุดคือประชาชนแล้วก็ทหารที่ต้อง เสียชีวิตไปนะคะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องแบบนี้ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของผู้เสียหายทั้งชีวิตแล้วก็ร่างกายใครก็ตามที่ได้รับผลกระทบต่างๆแบบขอเป็นกำลังใจให้มากๆเลยจริงๆราะว่าตอนนี้แบบค่อนข้างหลากหลายสถานการณ์มากๆเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งในเรื่องของน้ำท่วมในเรื่องของชายแดนเนาะ ปีนี้เราเยอะค่ะแผ่นดินไหวพายุอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่อนค่อนข้างเยอะไหนจะมีเรื่องของแบบว่า call center อะไรอีกเนี่ยเป็นกำลังใจให้คนไทยทุกคนเลยลเนะคะรวมถึงหลายๆคนด้วยที่แกร์อยากจะเป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่ ไม่อยากให้สงครามเกิดขึ้นดีกว่าเกตว่าเกตเชื่อว่าในหลายๆฝ่าย,ายอ่ะทั้งสองฝ่ายก็จะต้องมีคนที่ไม่อยากให้มันเกิดสงครามขึ้นนะคะก็อขอเป็นกําลังใจให้ดีกว่าค่ะณตอนนี้คนะ่ะในโลกโซเชียลเองแบบินดาราหลายๆคนค,คนสันะอะไรเงีย้ยเขาก็แบบไม่อยู่นิ่งแบบว่าออกมาแบบเปิดรับบริจาคทำนู่นทำนี่แล้วก็ร่าใแชร์เกำลังใจให้กับพี่น้องทหารใช่คือขอเป็นกาลังใจจริงๆเพราะว่านอกจากสงคราม ที่เขาเกิดที่ร้าแยังม,มีสงครามออนไลน์ที่มันเกิดขึ้นด้วยอ,อย่างเงี้ยคะ่ะก็ตามยุคตามสมัยซึ่งตรงนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนเนอะเกชื่อว่าน่าจะใกล้จบแล้วล่ะคะ่ะก็เป็นกำลังใจให้หลายๆคนช,ใชใน่ในมุมหนึ่งเนาะในในมุมของประชาชนดกว่า,าความปวดร้่นอันกระสิบข่วค่ะ าวไมา่ว่าจะเป็นเราหรือเป็นเาเองก็ตามีจริงเราเราอยากเตือนสติว่าอยากอยากฝากประเด็เนนี้ย่งไรบ้างรรู้สึกว่าตรงนี้มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างกระจายนะคะมันค่อนข้างออกว,งว้างไว้แล้วก็หลายหลายคนเน่เศรษรับข้อมูลมีทั้งข้อมูลที่ถูกต้องและมีข้อมูลที่ถูกปิดเบืนองเลยเงี้ย <ๆ S 2> ค่ะก็อยากจะให้ใช้สติกันทั้งสองฝ่ายเพราะจริงๆแล้วเนี่ยต่างฝ่ายก็ต่างารังป,รประเทศของตัวเองละคะจริงๆแล้วเพียงแต่ว่าในปัญหาที่มันเกิดขึ้นที่มันยืดเยื้อมาอย่างยาวนานเนี่ยเราสามารถที่จะจัดการปัญหาตรงนี้ได้ย ที่มันจะมาเจอกัน2ทางจริงๆอ่ารเงี้ยแล้วก็ที่มันจะสามารถที่จะจบลงได้จริงๆอันนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะอย่างที่เคบอกน้เนาะมันมีโซลูนขางนอกก็สงครามออนไลน์คแบบในมุมมองของเราจะพยายางนดีแบบช่วยอย่างในดีเป็นกระบอกเสียงอะไงี ici, ้ยทำให้ไม่ให้มันเกิดสงครามออนไลน์ขึ้นมา เพราะว่ามันคอนเทนมันมาทำเฟคยูที่ไม่ธรรมดาเพราะดาราบางคนก็เจอด้วยใช่แกก็รู้สึกว่าเรื่องตรงนี้เป็นอะไรที่อยากจะให้แบบเปิดใจให้กว้างแล้วก็รักษาที่ถูกต้องเวลาที่เราได้รักษาไรมาแอบอยากให้สกรีนให้ชัดเจนก่อนให้ชชว์ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเป็นกําลังใจให้ให้ ทุกๆคนที่ได้รับผลกระทบนะคะทุกหน่วยงานแล้วก็ขอบคุณทุกหน่วยงานที่แบบว่าช่วยกันออกมาเป็นกําลังใจออกมาช่วยกันโพสช่วยกันแบบว่ากระจายข่าวช่องทางเ้ยค่ะเกดเซนก็เป็นคนหนึ่งที่ไลฟ์เหมือนกันไลฟ์บอกช่องทางเหมือนกันถึงแม้ว่าในติกตอกเขาจะไม่ให้ขึ้นตัวเลขเราก็ต้องเขียนเป็นตัวหนังสือปากไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นเพราะมันมีทั้งสองทางที่มาตอนที่เราไลฟ์อยู่ก็มีเหมือนกันใช่อะไรแบบนี้แต่ก็ ก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่สามารถที่จะมองข้ามได้ประเทศไทยใครก็รักก็เราก็ทําได้เต็มที่ในในจุดของเราแบบนี้ค่ะใช่ฝ่ายใหญ่หรงประชาชนที่อาจะได้รับนอืมเชื่อว่าก็ขอเป็นกําลังใจให้นะคะทุกคนรวมถึงเป็นกําลังใจให้ผู้ที่สูญเสียอันเนี้ย สุดๆจริงๆเราก็มีโอกาสได้เห็นต่างๆ,างๆมากมายอ่ะเขาอยากส่งนำไใเพื่อให้สูญเสียทั้งในเรื่องของฝั่งชายแดนที่มันปัญหาอยู่ในตอนนี้รวกที่น่านด้วยนะคะบนต้องสูญเสียทรัพย์เสียบ้านเสียอะไรหลายอย่างช่วยานาทีนี้คนไทยเราช่วยกันเองซัพพอร์ตกันเองความแข็งแรงในประเทศของเราแข็งแรงและเหนี่ยวแน่นนี่คือสิ่งที่ทําให้รู้ว่าคนไทยเรา เราอยางรักกันมากจริงๆแล้วก็พร้อมจะเป็นกําลังใจช่วยเหลือกันันกำลังใจและกําลังกายกําลังทรัพย์อย่างเงี้ยค่ะที่ได้เห็นตรงนี้ที่ได้เห็นได้เห็นกรนมัทำให้เราสามารถแบบโอเคมั่นใจและเชื่อใจกันได้เลยก็รู้สึกว่าดีใจที่ได้เกิดเป็นคนไทยจริงๆมงันขอบุญเหลือเกินขอบคุณขอบคุณมากกันค่ะเ